สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมอาใหม่ Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเจ้าเพิงเยี่ยนนะครับ เอ่อเอาเพิงเยี่ยนไปตีปราสาทนะครับ ซึ่งเพิงเยี่ยนของผมนั้นเลเวลแค่สามสิบสี่เท่านั้น อ่า อาวุธผมจะใส่เป็นสองเร็วนะครับ เกาะเป็นสองเคาน์เตอร์นะ gem เป็นดูด แล้วก็จุดอ่อนแล้วก็ damage นะครับ ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ ประดับ อ่า ความเสียหายจากขีดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแค่สี่ดาวนะ อ่า ไปดูปราสาทกันดีกว่า วันนี้ก็จะเป็นปราสาทของบ้านไอรีนนะครับ ที่ผมจะเอาเพิงเยี่ยนมาทดสอบนะ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนซีกเป็น เอส นะครับ อ่า เอส ผมยังตีบวกของไม่เสร็จนะ แต่มัน awake เลยของซีกมันยังไม่ได้ awake นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวแก้ปราสาทบ้านไอรีนก็คือวิกตอเรียนะครับ อ่า กันช็อตหก turn นะครับ เราไปยืนเอากันช็อตเฉยๆนะครับ ถ้าเรา buff ปุ๊บมันจะทับกับไปเจียวนะครับ นะ อ่า ตัวยืม แต่ผมเปลี่ยนหัวแป๊บนึงนะครับ ตัวยืมที่ผมต้องการ เดี๋ยวผมดูก่อนมีหรือเปล่า ยืมเป็นลาเชลนี่ก็ได้นะครับ หาสี่สิบไม่ได้นะ มีอะไรตั้งใครตั้ง ผมขอดูอีกรอบนะ เดี๋ยวเผื่อพลาด หรือว่าไม่เอาลาเชล เอาหัวเป็นสายเวทอะ บวกพลังโจมตีเวทร้อยยี่สิบ อืม ยังไงดี เท่าเดซี่นี่แล้วกัน อ่ะ ไปเลยครับ เอาลืมให้ดู passive นะ ซึ่งเจ้าเพิงเยี่ยนเนี่ยมันเพิ่ง remake skill มานะครับ ก็จะมาทดสอบกันว่าคะแนนจะดีไหม ก็คะแนนที่ผมต้องการก็อยู่ที่ สองล้านขึ้นนะครับ ไม่ถึงห้าล้านนะ ทีมผมยังไม่แข็งพอนะ ของเขิงก็ยัง ทำไม่ดีพอเท่าไหร่ ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ เดี๋ยวบัฟเอสก่อนนะ โอ้ติดบล็อกด้วย อืม ดูนะครับว่าจะแรงแค่ไหน โอ้ติดจุดอ่อนแต่ไม่ติดคีนะครับ ดอกละหมื่นเจ็ด อืม อืม ก็ถ้ามีเมยืมนี่จะดีกว่านี้นะครับ ถ้าได้เมนะ แต่ผมหาไม่ได้ เพื่อนไม่มีคนที่ตั้งเมเป็นหัวนะครับ เพิ่งเยี่ยนจะเน้นเป็นสายตอบโต้นะครับ เพราะว่าโต้หนึ่งที skill cooldown จะลดสิบวินะครับ บางทียี่สิบนะ ดูดีๆ ฆ่าไปเลยครับ เทิร์นจะได้ไม่เดินนะ มา มาแล้ว โอ้ ไม่ติดคิ ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกบ้านเจฟอะไรพวกนี้มันจะตีง่ายฝันนี้นะครับ อ่า เรียกเดซี่มาเลย เดซี่มันช่วยอะไรผมไม่เคยใช้นะ โอ้โดนช็อตไปแล้ว ว่าจะใช้ไหมเหอะ <laughs> ยังไม่ค่อย เล่นเดซี่ไม่เป็นนะครับผมไม่มีด้วยไม่เคยทำไว้เลย โอ้โห โตโตออก speed มั่งโตมั่งนี่แป๊บเดียว cooldown ลดเลยนะครับลดไวมากเลยนะ ผมว่าดีนะครับเลเวลแค่สามสิบสี่เท่านั้นเองนะ อ่าติดขี้ติดจุดอ่อนครับดอกหนึ่งสองหมื่นแปดนะขอให้ติดแบบนี้บ่อยๆแล้วกันครับ นะเดี๋ยว buff ไปเจียวก่อนแล้วกัน buff ไปเจียวก็จะหมดแล้ว buff เอ็นหมดยังต้องคอยดู buff บนหัวไอรีนให้ดีนะครับบางทีมันหมดแล้วเราต้องรีบไอ้นี่ buff นะครับ <coughs> เดี๋ยวใส่เลยแล้วกันโหมีติดบล็อกด้วยนะ อ่าเดี๋ยวลนก็ทำคะแนนได้ดีนะครับดันขึ้นมาแถวหน้านะ น่าจะเพิ่งเยี่ยนน่าจะได้ใช้นะครับบัฟเอสยังอยู่นะ อ่า ไม่อ่าติดขี้แต่ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ อืมเอสดี สองล้านก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ อ่า คะแนนประมาณสองล้านนะ จะได้หกประตูนะครับถ้าอยากได้เจ็ดประตูก็ห้า ห้าล้านครับตีไป ตีไปเลยห้าล้าน ไม่ทันหมดแต่ดู skill พลาดเองครับไม่เป็นไร หก turn การช็อตหก turn นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ไม่ติดจุดอ่อนอีกแล้วอ่ะติดมาดอกเดียวเองตั้งแต่เล่นมา ภาวนาให้ติดบ่อยๆแล้วกัน ปกติถ้าผมนั่งตีเองสองเอ่อได้ประมาณล้านหกล้านเจ็ดผมก็ปล่อย auto แล้วนะครับ โอ้ ไม่โต้อะ เรื่องการดึง turn ผมก็ยังดึงไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับการตีปราสาทนะ ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยผม <laughs> เออ เจ้าเผิงเยี่ยนโต้บ่อยๆนี่ก็ skill แป๊บๆได้ใช้เลยนะครับ turn ห้าแล้ว แป๊บๆ turn ห้าแล้ว ติดคีนะครับไม่ติดจุดอ่อนนะ ก็คะแนนก็ ก็อย่างบอกครับล้านได้แค่สองล้านผมก็พอใจแล้วนะรวมแลบด้วยนะครับ เพราะถ้าใช้ซีกมันจะดีกว่านี้หรือเปล่า นี่ผมไม่ไม่ค่อยชำนาญนะครับเรื่องปราสาท อืมติดบล็อกติดหมด ใช้ท่านี้เลยนะ อือหือ รับไปเจียหมดแน่นอนครับ บางทีผมก็ลืมมั่งอะไรมั่ง ปกติถ้าได้ประมาณนี้ผมปล่อย auto แล้วนะครับ เปิด auto ทิ้งไว้เลยดีกว่า เพราะมันเข้า turn ห้าแล้วด้วย ท่านี้ก่อนท่าเดลโหลดก่อน หลายใจ ก็เอามาทดสอบเฉยๆนะครับ ว่า ถ้าเป็นจูปี้ turn หกตอนนั้นที่ผมตี จะได้ ประมาณล้าน บางทีก็ล้านสี่ล้านห้านะครับ ผมว่าเจ้าเพิงเยี่ยมมันก็จะดีกว่านะครับ อ่า ให้ติดจุดอ่อนนะครับ สองหมื่น ถ้าจิตถ้าจิตติดจุดอ่อนมันก็เยอะอยู่นะ อ่า นี่หมดแล้วครับ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าต้องขออภัยนะครับ ถ้าเป็นพวกบ้านเจฟพวกอะไรพวกนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ ไม่ต้องมีตัวแก้นะ เราก็ตีสบายๆเลย หมดแล้วครับ เทิร์นเจ็ดแล้วติดไฟช็อตกันเป็นแถวหมด เข้าล่างแล้วครับตอนนี้ ซุปเปอร์ไซย่าโกเซน อืม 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 เอส เอส อืม สับไป สามพันหนึ่งร้อยสิบ โอ้มา แปดพัน เข้าล่างนะครับตอนนี้ ติดบล็อกที่ เจ็ดพัน นะ <laughs> โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วนะ อ่า เวทอะไร รับก่อน ไอ้เฟสรายวันนี่ตัวดีก็ออกบ่อยนะครับ อืม แต่นี้ก็อารีครับ <laughs> ซึ่งวันนี้คะแนน คะแนนซวยนะครับ เห็นเขาเรียกว่างั้นนะ ผมครบ หนึ่งพัน นะครับ <coughs> อ่า คะแนนนี้ก็จะได้จากเราตีปราสาทนะครับ อ่า ซึ่งผมจำไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้ผมได้วันละ สิบห้า คะแนนนะครับ ตีปราสาท สองล้านขึ้นนะครับ จะได้มา สิบห้า คะแนนอยู่มานี้ครับ ซึ่งตัว Seven Knights ตัว Seven Knights ของผมมาเหรอ ไม่อยากจะให้ดูเลย <laughs> นี่ครับ เจฟสไป คิดนี่ไม่เคยได้เลยครับ เออ ซึ่งตัว Seven Knights ที่ผมมีก็จะมีที่เห็นแล้วครับ เดลโลน สามสิบแปด นะ อ่า ของยังไม่ได้ตีบวกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ไอรีน อ่า ลาเชล สามสิบ สี่นะครับ
I must do it elegantly.
ลูดี้ สามสิบ เท่านั้น แล้วก็ อ่า ก็หมดแล้วครับ แค่นี้นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงกับ Seven Knights นะครับผม ตัวอื่นนี่เทโอไป สามสิบแปด เอส ลิงอะไรพวกนี้ไป สี่สิบ แล้วนะครับ ริปโป้นี่ไม่ต้องการนี่มา สามสิบแปด แล้วนะ <coughs> ขออภัยครับ ไม่ค่อย <coughs> ไม่ค่อยสบายนะ อ่ะ เดี๋ยวเราแลกเลยแล้วกัน อ่า มันเป็นใบเรียกนะครับ ไม่ใช่ใบเลือกนะ เดี๋ยวผมขอเล่นกิจกรรมไอ้นี่ด้วยแล้วกัน ไหนๆก็เข้ากล่องจดหมายละเอารับดิ รับดิ ไม่รับอีก แม่ หมุนไป โอเคครับ ได้ท่าสามดาว ก็ยังดีครับ
Don't forget to collect them before they expire.
เดี๋ยวผมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยแล้วกันครับ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เค้กหกดาวได้จากดันเมื่อวานนะครับ อ่า มีการอะไรเปิดให้หมดเลย กล่องมังกรก็มี โอ้โห ใช้ได้นะครับ ท็อปทุกอย่างนะครับ อืม ไม่ต้องไปหาไล่หาอยู่นะ แต่บล็อกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ อืม ผลึกห้าดาว ธาตุสามดาว ธาตุน้ำ ธาตุน้ำดีนะ ผมจะทำลินอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าลินเนี่ย ผมอยากจะบอกนิดนึง ที่ผมได้ อ่า ผมได้จากจิ๊กซอว์นะครับ ลินผมได้จากจิ๊กซอว์นะ ซึ่งจิ๊กซอว์คาม่าตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อที่ผมเติมแพ็คธาตุไป ผมจับ <laughs> ธาตุน้ำมาตีบวกขึ้นห้าดาวหมดนะครับ ตอนนี้ได้สามดาวมาแล้ว วันนี้ได้ปั้นแน่นอนครับ ดินผมสามสิบหกแน่นอน
May's got some mail for you.
มาคะแนนความซวยของเรากันดีกว่า ขออะไรก็ได้ครับ ตัวอะไรก็ได้นะ ลาเชียวนี่ไม่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ ก็ เริ่มกันเลยดีกว่าไม่อยากจะพูดแล้วครับ จะนับสี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ ได้คิดนะ เอามาทำไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาช้าไม่มีของใส่ ตัวแรกนะครับที่ผมได้นะ ตัวแรกเลย <laughs> เดี๋ยว อ่า สำหรับยังไงในคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ